YouTube ก็จักเป็นบ้าอิหยัง เขียนชื่อคลิปก็บ่ลง จักแม่นซาด อาหารเช้ามา ไปค่ะ สบายแค่ไหนตื่นเช้ามามีคน เอ๊ะ โอ๊ย
ย่างตามหลัง ไปใส่กันย่างตามที่เข้าไปแล้วเนี่ย
เอาไปแล้ว ตัดบทกูแหละหมาตัวนี้
โน่จะใช่ละ
มาล้างมือกินข้าวรอบที่สองโน่เอ้ย มาได้ สิพาไปเฮ็ดเวียกเนี่ย
แดดเงียบมา
แกงกบตั้งแต่เมื่อคืน ตำบักถั่ว ลาบซี้น แจ่วมะกอก ลวกหมากบวบ แล้วก็อะไรอีกอะ ปิ้งกบ โอ้ย อะไรมันจะน่ากินขนาดนี้เธอ
เพื่อนไปทางไหน
ไม่รู้ คุยสด คุยโทรศัพท์อยู่
ขึ้นปักซองนะ
หึ
มือขึ้นปักซอง มือเฮือวันศิล
สบายดีพี่น้อง
ศิลงาน แล้วก็ซื้อข้าวเปียกเอามาต้มพอดีฮอตจูเฮาพอดีวันศิล เนาะ หนาวจริงๆ
อืม
กินข้าวเด้อ
อืมพอดีกินเนาะ ลูกสามีเนาะ
บ่ทันแก่แต่ว่ามากับลูกใหญ่นะ
ไมเกรนขึ้น เอฟ ซี ถามว่ามันเป็นอะไรไมเกรน อ๋อ ส่วนมากเขาก็สิบ่รู้เนาะ อิหยังคือไมเกรน ไมเกรนก็คือ โรคปวดหัวนั่นเอง
ลมหนาวอีกแล้ว เมื่อวานลมแรงแรง
อืม แจ่วบักกอกคือคักแท้ เดี๋ยวเราเฮ็ดอ่าง เดี๋ยวเราเฮ็ดอ่างไว้ สิเลี้ยงปลาดุก
ปล่อยลงสระเหรอ
เดี๋ยวปลาดุกมาเลี้ยง
เลี้ยงหยังก็บ่ค่อยคุ้มดอก เพราะหยัง อาหารมันแพง กว่าสิใหญ่อะ คือเลี้ยงไก่ไข่คือกัน อาหารไก่ไข่สอบหนึ่ง ห้าร้อย ห้าร้อยกว่าบาท มาขายไข่บัดแผงละร้อย
อืม
ร้อยยี่สิบ เปลืองแต่หัวอาหาร เลี้ยงปลาก็เบิดเท่าใดหมื่น
อืม
กว่าสิได้ขายเบิดมันเจ็บภาระ
อืม
ขายแล้วก็ เบิดอาหารเท่าใดหมื่น กว่าสิใหญ่เพราะมันเกิดแต่หัวอาหารเด้ โตส่ำฝ่ามือ
คนที่เขาเลี้ยงกุ้งนั้นเขามีวิธีการเนาะ
อืม
นั่งนี้
เขาคิดการมาแล้วพวกนั้นน่ะ พวกนายทุนเขาน่ะเขาแบบ อาหารเขาผลิตเอง ใจเฮ็ดเอง
อืม
เฮาสิมาเฮ็ดให้บ่คุ้ม
เขาสิขี่รถจักรไปงานอัน เอื้อยมึงบ่ต้องไปเด้อกูสิไปกับอีแม่ อยู่เขาหวดเขาสวนแล้วมึงน่ะ มันลมแห้งๆแล้วเลาะเบิ่งเลยเด้อหวนเด้อ อย่ามันรูดมันขาด ต้องเอาตอกมาก บ่เอาเหล็กลวดมา มันสิแก้ยากอยู่ ตอกหั้นแหละไปเสริมแหน่ ลมแห้งๆขาดเบิด เฮ็ดหยังก็เพื่อสิได้
กูก็ควรสิได้กิน
ปลูกก็เพื่อสิได้กิน
มาขายสิบบาทยี่สิบบาทเขายังบ่ซื้อ เป็นบ่ข้าวโพดดาวๆนอนลงกินจนเบิด
อืม
ก็คือเขาลงขนาดนั้นน่ะบ่ได้กินแล้ว มันลงยอดโพดโพดเด้
ของมันหั้นใด
แล้วไปกุ้มสีกจนเหี่ยนเบิด
เดี๋ยวนี้ได้
มันลงคักลงแน่อ้อข้อยเห็นแล้วถ่ายคลิปมันอ้า
อืม
ลงขนาดนั้นคือบ่ได้กินแล้วซื้อของซุปเปอร์ปีแล้วก็มันลงปานนั้นแล้วมันลงแท้ลงวายเด้ลงแบบยอดนึงน่ะเป็นสิบ ยี่สิบพุ่นน่ะเอาออกซุมื้อมันก็ลงซุมื้อ
มาหาอะไรซื้อยาทัน
มันพวกนี้มันต้องขาน้ำแล้วก็สีดน้ำขาน้ำสีดน้ำ
เราต้องเบิ่งอั่น เราต้องเบิ่งตอนแบบว่า มันแปลก
ตั้งแต่มันบ่ทันนั่นเออ
ๆมันแปลกๆแล้วเบิ่ง
ถ้าบ่สัง ถ้าบ่สังเกตอีหลีมันสิบ่เห็นว่ามันลง
ของอันปลูกไว้แล้วบ่ได้เบิ่งน่ะมันเป็นจั่งซั้นแหล้ว
บางเทื่อน่ะเห็นใบมันลายๆจุดๆหน่อยนึงน่ะมันลงไปแล้วคันปลาจนนอนมันใหญ่น่ะคือบ่ได้กินแล้วมันหย่นลงยอดแล้วกำลังสิออกดอกแห้งมันกินดอกเบิดแล้วคือบ่ได้กินแล้วพวกนั้นมันต้องเบิ่งตั้งแต่พี่
เราบ่เฮ็ดเราก็บ่รู้ พอเราเฮ็ดแล้วเราก็รู้ว่าเออช่วงใดช่วงใด จังหวะใด บอกให้รออยู่ตลอดเด้
ถ้าบ่สังเกตบ่เห็น คันปลาลงหลายแล้วมัน เอาบ่ได้แล้ว
รอตลอดกับฮู้พี่น้องเอ้ย มีมือนั่นบักหลาดมา บักหลาดมาถามหายา มันว่าแบบใด ก็เลยพามันกลับไปเบิ่ง มันเลยย่าง มันเลยย่างไปเบิ่งลงเต็มเบิดแล้วพามันว่า จังมาตื่นสวดโลดบาดเลย
บัดหมากมันออกก็ลงหมากจังบัด ถ้ามันลงแล้วแล้วมันฉีดยามันก็บ่อยากเท่า มันลงยอดมันน่ะมันบ่ตาย มันต้องฆ่า คันฉีดหลายก็ต้นข้าวโพดมันตาย
ได้สีขนาด
ยามันลงยอดยามันลงยอดกับมันอันนั้น
เป็นใบด่างเบิด
ใบมันหัก
ไหลเป็นหาดเพิ่น
ของพ่อใหญ่ไข่แห่งจะตายบนสวนน่ะฉีดไปฉีดมา ยอดอันวงมันบ่ตายเลยพากันฉีด ฉีดแทบทุกมื้อแล้ว ข้าวโพดมันตายหยอเบิด
ไปสิมาบ่เสียแล้วสิปาก
ทุกมื้อนี้บ่ฉีดบ่ได้กิน คนรวยๆออกดอกแล้วกำลังมักครับ
ของเราก็สีคือกัน สีแท้สีว่า มันบ่สีบ่รอด ขี้ดินขี้ฝุ่น เรื่องกระสอบเฮา อืม มันออกมาได้จังไหน โน่ โน่
เอาเข้าสวน
ยืนกำแพง
อูหนาอูลัง หนาวมากเลย บัว ความตัวใหญ่มันจะคางดำ
คนไทยมันจะกบตัวใหญ่
อืม
แต่บ้านกบตัวจังเสียดโม่เอา
แต่โน่คนบินมาให้ ลงไปบ่อย ตับไตไส้พุงไม่เหลือ แซ่บ ลม ถ้าบ่แรงเท่ามื้อวานนี้ มื้อวานนี้แรงกว่านี้
เดี๋ยวสิสวยกันแห้งเลยเที่ยงเมื่อวาน
โอ้ย อย่ามาแรงเถาะ
เมื่อวานพอเที่ยงแล้วมันก็มืดเลย